กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อ่าวันนี้ผมนำพระมาให้ชมสององค์ก็จะเป็นเหรียญใบพุทรานะครับ หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขน แล้วก็รูปหล่อครับ รูปหล่อพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่บี้ นี่ ดูที่มือนะครับ ที่มือผมผมจะดูตาเปล่าก่อนเลย เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะเจอแท้ น้อยมากนะครับ น้อยมากเลย พระ พระน่าจะสร้างน้อยครับ พบเจอน้อยนะครับ ยิ่งสภาพสวยๆ หน้า น่าจะชัดเนี่ยหา หายากมากครับ นี่เดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูนะครับ ดูเนื้อหานะครับ เนื้อหาจะเป็นวรรณะเหลืองอมเขียวนะครับ ส่วนตัวเวลาผมส่องเนื้อจะ เอ่อเขาเอ่อจะจะนุ่มๆตา อ่า นี่ครับ เป็น เป็น เป็นบล็อกยันใหญ่นะครับ บล็อกยันใหญ่ หายากมากครับ นี่ <coughs> ดูด้านหลังนะครับ ดูเนื้อหานะครับ เนื้อหาจะเป็นวรรณะเหลืองอมเขียวนะครับ นี่สวย สวยมากครับ ส่วนตัวชอบนะครับ ชอบมากเลยเหรียญ เหรียญรุ่นนี้ อ่า อีกองค์ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่บี้ อันนี้ก็พระไม่ได้ใช้เลยครับ พระไม่ได้ใช้เลย สภาพน่ารักครับ สภาพน่ารักสวยเลยแหละ สิ่งแรกนะครับ ดูใบหน้า เนื้อหาแบบแบบเดียวกันครับ แบบเดียวกันเลย แต่องค์นี้ไม่ได้ใช้เลยนะครับ พระไม่ได้ใช้เลย ดูใบหน้า ดูเนื้อหานะครับ นี่ดูก้น นี่ ให้ดูตาเปล่านะครับ องค์นี้ถือว่าหล่อได้เต็มฟอร์มนะครับ เต็มฟอร์มมาก ใหญ่ล่ำ แทบจะเป็นพิมพ์ A พิมพ์ A แล้วครับ นี่ อีกองค์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึง นี่ ประมาณนี้ครับ พี่ๆท่านใดนะครับ มีพระเครื่องอยากให้เช่า เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ